ทันทีที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาประกาศลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ก็มีผลสร้างแรงกระเพื่อมทำให้ทั้งตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนทั่วโลกผันผวนอย่างมากเลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดคือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในช่วงแรกบวกแรงครับ หลังจากนั้นก็ร่วงลงมาหนัก ก่อนที่จะค่อยๆฟื้นแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ครับ EigBanphotExplains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ชวนเพื่อนนักลงทุนนั้นมาวิเคราะห์และหาโอกาสในการลงทุน โดยผมนะครับได้ไปเจอสุดยอดคัมภีร์การลงทุนที่ชื่อว่า Know the Markets ที่ทาง KAsset และก็ JP Morgan Asset Management ร่วมกันจัดทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้นักลงทุนนั้นรู้ลึกเรื่องลงทุนรอบโลกได้ก่อนใคร เราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับว่านาทีนี้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกายังมีโอกาสไปต่อหรือพอแค่นี้ และเราควรจะต้องมีแนวทางการลงทุนอย่างไรดีครับ ย้อนกลับไปในการประชุม Jackson Hole ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคุณเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าถึงเวลาปรับนโยบายการเงินแล้ว ในขณะที่การประชุมธนาคารกลางสหรัฐอเมริการอบล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาผันผวนอย่างมาก แต่ว่าสุดท้ายครับก็สามารถพลิกกลับมาแล้วก็พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ได้อย่างต่อเนื่องครับการที่จะมาวิเคราะห์ว่าตลาดจะไปต่อหรือไม่ ก็คงจะต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งขึ้นมาในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ3 ปัจจัยหลักๆที่ช่วยสนับสนุนให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นพุ่งขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาครับ 1. การเติบโตทางเศรษฐกิจ 2. ผลประกอบการที่แข็งแกร่ง 3. นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ปัจจัยแรกนะครับคือสหรัฐอเมริกายังคงมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีครับอ้างอิงข้อมูลจาก Know the Market เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ถึงแม้ว่าไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ยังขยายตัวได้ 3% เมื่อเทียบเป็นรายไตรมาสจากการบริโภคของภาคเอกชนที่เร่งตัวสูงขึ้น และแบบจำลองคาดการณ์ GDP Now ล่าสุดก็ยังสะท้อนเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะขยายตัวที่ 2.9% ในไตรมาสที่ 3 ครับทำให้แนวคิดที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะถดถอยเริ่มลดลงกลายเป็น soft landing นั่นก็แปลว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนก็จะมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งนั่นเป็นปัจจัยสนับสนุนที่ 2 ครับข้อมูลจาก Know the Markets ทำให้เราเห็นชัดๆเลยนะครับว่าหลายบริษัทใน S&P 500 รายงานผลประกอบการที่ดีกว่าคาด เติบโตอย่างแข็งแกร่งครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังได้รับแรงสนับสนุนจากกำไรที่ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกำไรที่เติบโตของกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ทำให้ยังมีมุมมองเชิงบวกอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจัยที่ 3 นั่นคือนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาที่เริ่มที่จะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็เห็นตัวเลขสถิติภาคแรงงานก็ดีขึ้นเช่นเดียวกับอัตราเงินเฟ้อที่เริ่มปรับตัวลดลงมาใกล้เคียงกับเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้ทางฝั่งของเฟดธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั้นประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงมาในการประชุมรอบล่าสุดนั่นเองครับ นั่นก็เลยยิ่งสนับสนุนให้การคำนวณมูลค่าหุ้น valuation นั้นสูงขึ้นมาได้ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้นักลงทุนนั้นเข้ามาซื้อหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ดันให้ดัชนีนั้นพุ่งทำจุดสูงสุดอย่างที่เราเห็นในช่วงนี้ครับ การที่เราจะตอบคำถามว่าตลาดยังมีแรงไปต่อหรือไม่หลังจากที่พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องก็ต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงในหลายมิติด้วยนะครับคือ 1. valuation สูงเกินไปหรือยังครับซึ่งถึงแม้ว่าอัตราส่วน PE ของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นในภาพรวมสูงขึ้นก็จริงครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็นระดับฟองสบู่และยิ่งเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศก็จะเห็นเลยนะครับว่าหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นยังคงมีความแข็งแกร่งมากๆยังคงมี valuation ที่ไม่ได้สูงมากมายนักประกอบกับคาดการกำไรก็มีโอกาสเติบโตนั่นก็แปลว่า valuation ที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้อยู่ในจุดที่แพงเลยนะครับประเด็นที่ 2 ที่เป็นตัวตัดสินว่าตลาดหุ้นจะไปต่อหรือไม่ก็คือถึงแม้ว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะทำจุดสูงสุดใหม่แต่ยังคงมีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับและตอนนี้ยังคงมีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้อาจจะเป็นปัจจัยกดดันในอนาคตได้ครับ และประเด็นที่ 3 คือผลกระทบจากนโยบายการคลังที่อาจจะได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนของนโยบายในช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาเองครับ ถึงแม้ว่าหุ้นสหรัฐอเมริกาจะยังคงมีโอกาสบวกต่อนะครับเพราะว่าพื้นฐานยังคงแข็งแกร่งมากแต่ก็ต้องไม่ประมาทกับความคาดหวังของนักลงทุนที่อาจจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นในหุ้นบางตัวนะครับยกตัวอย่างคือ nividia เราเห็นการปรับฐานครั้งใหญ่หลายต่อหลายครั้งของ nividia ทั้งที่งบเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับอ้างอิงข้อมูลจาก KnowTheMarkets ที่มองว่า nividia เป็นหุ้นที่มีผลการดำเนินงานดีที่สุดในดัชนี S&P 500 ในปีนี้ครับหุ้น nividia ก็ปรับตัวขึ้นมามากถึง 150% แล้วนับตั้งแต่ต้นปีจากกำไรที่เติบโตซึ่งในวันที่ nividia ประกาศผลประกอบการออกมาถึงแม้ว่าจะเป็นรายได้แล้วก็กำไรที่เติบโตก็จริงครับแต่ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจของนักลงทุนทั้งที่กำไรปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 152% จากปีที่แล้วและรายได้เพิ่มขึ้น 122% จากปีที่แล้วนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมากกว่าที่ตลาดคาดแต่ก็เป็นการชนะตลาดที่น้อยที่สุดนับตั้งแต่มีเรื่องของ AI ราคาหุ้นเองก็ปรับตัวลงมาประมาณ 6% จาก guidance ที่ออกมาน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้แล้วก็เป็นเรื่องความไม่แน่นอนของการส่งมอบชิป Blackwell ทำให้มีแรงขายออกมานั่นเองครับนี่เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมหุ้นที่ดีมีผลกำไรดีแต่ทำไมถึงร่วงหนักนั่นเองนะครับเอาละครับพอจะเห็นภาพรวมกันแล้วมาสรุปกันหน่อยครับณนาทีนี้ผมมองว่าหุ้นอเมริกาจะพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่แต่ก็ยังมีโอกาสไปต่อได้นะครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งจริงๆครับและหลายธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่สามารถ scale up ขยายไปทั่วโลกได้นะครับทำให้โอกาสเติบโตสูงมากๆแต่ประเด็นที่ต้องระวังคือ valuation ในบางกลุ่มนะครับที่บาง sector ตอนนี้อยู่ในโซนที่สูงแล้วแล้วก็มักจะมาพร้อมกับความคาดหวังที่เพิ่มมากขึ้นจากนักลงทุนทั่วโลกครับนั่นก็แปลว่าต่อให้หุ้นยังดีอยู่แต่ถ้านักลงทุนผิดหวังนะครับก็อาจจะถูกลงโทษและทำให้หุ้นนั้นร่วงลงมาหนักได้เช่นเดียวกันครับ และอีกหนึ่งประเด็นคือผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกาขายเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคนะครับที่ทยอยขายออกมาตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้เรานั้นยังวางใจไม่ได้ 100% ครับ คำถามที่สำคัญก็คือว่าแล้วจะมีแนวทางการลงทุนอย่างไรดี ผมมองว่ากลยุทธ์กระจายความเสี่ยงก็ยังสามารถใช้ได้ดีนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าในแต่ละปีนั้นจะมีสินทรัพย์ที่เป็นพระเอกแตกต่างกันไป ดังนั้นถ้าเรากระจายความเสี่ยงที่เหมาะสม เราเองก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สม่ำเสมอ ในขณะที่ไม่ผันผวนมากจนเกินไปนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลที่น่าสนใจจาก Know the Markets ที่เป็นบทวิเคราะห์มุมมองการลงทุนทั่วทุกมุมโลกครับครอบคลุมทุกประเภทสินทรัพย์ แล้วก็เป็นความร่วมมือที่จัดทำขึ้นมาระหว่าง KAsset หรือบลจ.กสิกรไทย และ JP Morgan Asset Management ครับทำให้นักลงทุนไทยได้รู้เท่าทันกับการลงทุนที่เปลี่ยนไป และปรับกลยุทธ์ได้ทันทุกสถานการณ์นั่นเองครับ อย่าง Know the Markets ในช่วงเดือนกันยายนนี้เขาก็แนะนำนะครับให้ยังคงเพิ่มน้ำหนักในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา อินเดีย และเวียดนามนะครับ เพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็ยังคงเป็น soft landing โดยมุมมองล่าสุดหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเริ่มวัฏจักรลดอัตราดอกเบี้ย ทาง KAsset ก็ยังคงมองนะครับว่าในระยะยาวสินทรัพย์ทั้งหุ้นและก็พันธบัตรจะให้ผลตอบแทนที่ดี แต่เพียงในระยะสั้นนะครับตลาดเองก็จะมีความผันผวนเพิ่มมากขึ้นอีก โดยเฉพาะในช่วงที่ใกล้กับการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ตลาดเองค่อนข้างจะอ่อนไหวจากทั้งข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจและตลาดแรงงาน ซึ่งก็จะทำให้ปรับตัวลงมาได้บ้าง หลังจากที่ลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ อย่างไรก็ตามครับ KAsset ก็มองว่าการปรับตัวลงมานี้จะเป็นจังหวะสะสมได้ดี เมื่อ valuation ปรับตัวลงมาแต่ว่ากำไรยังคงเติบโตอยู่ ส่วนหุ้นอินเดียก็ยังมีปัจจัยบวกจากเศรษฐกิจที่เติบโต และเงินเฟ้อลดลงต่ำกว่า 4% ทำให้ธนาคารกลางนั้นสามารถลดอัตราดอกเบี้ยลงมาได้ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับความเสี่ยงที่สำคัญคือมูลค่าหุ้น valuation ที่ค่อนข้างแพง และเวียดนามครับที่เศรษฐกิจนั้นมีแนวโน้มจะเติบโตโดดเด่นในปีนี้ และ valuation ยังไม่ได้แพงมากมายนะครับ ทั้ง 3 ประเทศนี้ก็จะเป็นไอเดียในการลงทุนให้เรานั้นกระจายความเสี่ยงได้ดีนะครับ ในแต่ละเดือน Know the Markets ก็จะสรุปมาเป็นแบบสั้นๆ กระชับกระชับแบบนี้นะครับทำให้เราเห็นแนวทางในการลงทุน ฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ไปที่ www.kasikornasset.com ครับ ซึ่งผมก็จะนำประเด็นที่น่าสนใจมาสรุปให้ฟังแบบนี้ในคลิปพิเศษของเดือนต่อไปติดตามกันได้ที่นี่นะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe นะครับ ตอนนี้เรามี TikTok แล้วยังไงก็ไป follow กันได้นะครับ นี่คือEigBanphotExplains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ